กราบสวัสดีมิตรแกนแฟนที่รอและรับฟังทุกท่านนะครับผม ก็มาพ้อมา กับพวกเราชาวสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับผมอาจารย์ มื้อนี้เราก็จะพาพี่พาน้องเราออกหมายต่อนกคือเก่านะครับผม ก็มาหาอาจารย์ทองจันทร์นะครับผมอยู่บ้านเพิ่นนะครับผม ตอนนี้ก็เพิ่นก็ยังเฮ็ด ธุระภารกิจยังบ่ทันแล้วนะครับผม ยังนึ่งข้าวบ่ทันสุกอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงนะครับผมเก้าโมง <coughs> อาจารย์ทองจันทร์ยังนึ่งข้าวบ่ทันสุกอยู่นะครับผมอาจารย์ ถ่ายเพิ่นนึ่งข้าวสุกเนเพิ่นมาแล้วครับผม มาแล้วครับ <laughs> นึ่งข้าว
โอ้ยยาก
สวัสดีครับผมอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ยยากเวียกยากเวียก
วันนี้ <laughs>
อยู่กับลูกสองคนครับ
เมียป๋านะครับผมอาจารย์ทองจันทร์เมียป๋านะครับให้อยู่กับลูกหน่อยนะครับผม แม่นอยู่บ่
บ่แม่น เมียไปเฝ้าลูกผู้ใหญ่ครับเข้าโรงบาลอยู่หลายมื้อแล้ว
ลูกเข้าโรงพยาบาลนะครับผมประสบอุบัติเหตุนะครับผม ลูกชายใหญ่เพิ่น เราก็สิพาพี่พาน้องออกหมายแถวๆนี้แหละครับบ่ไปไกลดอกมื้อนี้ หลังจากที่เราไปกินแห้วมาจากอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับผมจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม นู่นนะอาจารย์ทองจันทร์ก็บ่ได้ไปนะครับผม ในมอบ
ค่ายากเวียกครับเสียดายอยู่
เมีย มอบหมายให้เฝ้าบ้านนะครับผม
คันไปคันไปก็คือสิเหี่ยวบ่จัก
ย้าน <laughs> ของแท้แน่นอนนะครับผม มื้อนี้ผมผมมากับเจ้ายอดเพชรคือเก่าล่ะครับผม ก็มีมาอีกมาสองต่อนะครับผมสำหรับ
โอ้ปล่อยให้สิตายดอก
ของผมมื้อนี้ก็เจ้า
บานนี้ มันใหญ่เติบ
Lamborghini นะครับ
ออก
สายผล Lamborghini สายผลนะครับผม
ว่า
มากับเจ้ายอดเพชรสายคลาสสิกนะครับ
บ่ปล่อยเลย
อาจารย์ทองจันทร์แถวตัวได้ไปครับมื้อนี้
โอ้คมเพชรครับคมเพชร
โอ้เจ้าคมเพชรนะครับผมมื้อเช้าเพิ่นก็ไปจัดมาแล้วครับผมแต้มหนึ่งตั้งแต่ผมยังบ่ทันออกมาหาเพิ่นนะครับผมเพิ่นไปลอยเอามาแล้วครับ แต้มหนึ่งแล้ว ก็โอ้ อาจารย์หลายท่านก็โทรมา ชวนไปงาน ทางร้อยเอ็ดนะครับผม อำเภอทวัดบ่หรืออำเภอหยังอะผมก็จำบ่ค่อยได้น่าจะเป็นอำเภอทวัดนะครับผมเดือนหน้า ทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมทีมงานสายเซิงเฮาก็ว่าจะ พากันไปเล่นไปม่วนนำเพิ่นอยู่นะครับผม แต่ว่าก็ไกลแน่นะครับผมแต่ว่าก็ใจรักเนาะพี่น้อง จักสิว่าจั่งใดล่ะ พอดีเมื่อวานก็มีอาจารย์ ทางอำเภอไอ้บุญทลิกนะครับผมติดๆกันนี่แหละครับเพิ่นมาแบ่งนกฝึกไปตัวหนึ่งก็ขอขอบคุณขอบคุณไปอีกณโอกาสนี้นะครับผมมื้อเช้าก็ มีอาจารย์ทางอำเภอน้ำยืนเพิ่นมาแบ่งนกต่อไป ต่อหนึ่งนะครับผม สำหรับสายอ่างนะครับผมเพิ่นมาแบ่งไปมื้อเช้านี้ ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจเฮาก็ยังมีแบ่งอยู่เด้อครับผม เป็นนกต่อนะครับผมนกต่อเจนเฮาก็มีแบ่งนะครับผมอาจารย์ ราคาก็ยังโทรกิ้งก้างกระแลบแก๊บกันเขามาคุยกันนะครับผมก็ ราคาก็ตามความสามารถของนกแหละครับผมอาจารย์ ตัวถูกตัวแพงนะครับผม ตัวใดมันเก่าๆเจนๆแน่แล้วมันก็ราคาก็อาจจะสูงแน่นะครับผม ถ้าเป็นนกฝึกนกนี่มันก็ราคาอาจ ก็จะบ่แพงนะครับผม แต่ว่านกฝึกนี่ผมก็จะขอบอกไว้ก่อนมันมัน มันก็ฝึกยากแน่นะครับผมบางตัวบางตัวก็ฝึกง่ายนะครับบางตัวก็บ่เป็นเลยก็มีนะครับนกฝึกนี่ มันก็เอาแน่นอนไว้นะครับ บางตัวอยู่บ้านนี่ขันดีดี ขันเบิดมื้อเบิดเว็น ว่ามันบ่มีเวลาฮอดหายใจ เอาไปป่าก็เงียบกริบครับ ก็มีครับบางตัวอยู่บ้านบ่ขัน ขันแหน่บ่ขันแหน่อยู่บ้านเอาไปป่าเล่นดีก็มีนะครับผม นกแต่ละตัวมันก็จิตใจบ่คือกันนะครับ ผมก็บอกบ่ถูกเนาะ สำหรับนกฝึกแต่ว่าครับสำหรับนกต่อนี่ทางเราถ้าผู้ใดแบ่งนกต่อจาก เราไปเนี่ยคือเรามีรับประกันให้ทุกโตนะครับผมถ้าอาจารย์เอาไปแล้วเล่นบ่ได้นี่คือเรารับคืนนะครับผม คืนเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับผมบ่แม่นว่า สมมุติเนาะ <coughs> สมมุติว่าแบ่งไปนำผมหมื่นหนึ่งว่าเป็นนกต่อผมประกันจั่งซั้นจั่งซี้เด้ออาจารย์ พอฮอดมื้ออาจารย์ เพิ่นเอาไปแล้วเล่นบ่ได้โทรกลับคืนมาอาจารย์ผม ส่งคืน เจ็ดพัน อาจารย์รับได้บ่จั่งซี้บ่มีนะครับผมบ่แม่นแนวนั้นนะครับผมผมนี่คันว่าคืนคือผมคืนทุกบาททุกสตางค์นะครับ ผมก็เห็นอาจารย์หลายๆท่านแหละเพิ่นเว้ามาโอ้ย รับประกันอาจารย์ผมซื้อมานำอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ ผมซื้อมาในราคาเท่านั้นเท่านี้ เอาพอเอามาฮอดแล้วนกมันเล่นบ่ได้ ผมส่งนกกลับเพิ่นก็คืนเงินครึ่งหนึ่งเพิ่นว่า หาว่าผมเอานกไปเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ นกหาว่าผมเอานกไปเฮ็ดลบนกลบหยังไปเพิ่นก็เว้าไปของเพิ่นแล้วว่า ผมบ่แนวนั้นนะครับผมอาจารย์ผมคืนทุกบาททุกสตางค์นะครับผมถ้าผมว่าได้ประกันนะครับ นอกจากจะเป็นนกฝึกนะครับนกฝึกนี่ผมบ่ได้รับประกันนะครับผมเพราะว่าผมก็ ยังบ่ทันรู้จิตรู้ใจมันนะครับผม ถ้าเป็นนกต่อนี่ผมรับประกันได้ทุกกรณีนะครับผมเพราะว่ามัน ก็ขึ้นชื่อว่านกต่อนำผมนี่คือมันต้องเจนแล้วนะครับผม เอาไปป่านี่ต้องเล่นได้นะครับเอาไปเล่นบ่ได้นี่ อาจารย์ก็ จักสิว่าแนวใดนะครับผมก็บ่ได้ตั๋วขายนะครับ เราว่าดีมันก็จะดีแหละครับถ้าเป็นนกต่อถ้านกฝึกนี่ถามผมว่าจั่งซั้นจั่งซี้ผมก็บ่มั่นใจนะครับ ก็ยังว่านกฝึกเนาะบางตัวเอาไปบ่เป็นก็มี บางตัวเอาไปแล้วเก่งเลยก็มีเก่งส่ำนกต่อเลยก็มี ก็แล้วแต่จิตใจของนกนะครับผมอาจารย์ ก็นั่งเล่นเว้านั่งคุยกันไปถ่าอาจารย์ทองจันทร์นะครับผม มื้อนี้ก็มากับอาจารย์เตี้ยแล้วครับผม <coughs> อาจารย์เตี้ยไปจอบ ไปจอบเป็น นกอาจารย์ทองจันทร์อยู่พุ่น ลูกจะยอดเพชรแล้วครับผมกำลังฟักครับบอกออกมาแล้วตัวนึงอีกตัวนึงไข่กำลังแตกว่าซั่นเพิ่นไปจอบอยู่หั่น ก็คิดฮอดคิดถึงนะครับผมอาจารย์ มื้อคลิปที่แล้วที่ผมไปงานอยู่อุทุมพรนะครับผม ได้ถ่ายได้ถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่นะครับผมนอกเนื่องจากไอ้กล้อง กล้องมันสิกล้องโทรศัพท์มันมันตายนะครับมันถ่ายบ่ได้นะครับผม พี่ฮอดยามมื้อแลงมาตอนจะเลิกงานพี่ตอนงานเขาจะเลิกพี่ครับมันจั่ง เข้ามาโหมดปกตินะครับผมช่วงยามกลางเว็นนี่ช่วงเฮฮาปาร์ตีกันนี่ถ่ายบ่ได้นะครับผม เสียใจอยู่อยากถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆของ หมายอำเภออุทุมพรพิสัยให้พี่น้องเราได้รับชมนำกันนะครับผม เลยบ่ได้เบิ่งเนาะพี่น้องผมก็เสียใจอยู่ดอก มาถ่ายถ่ายก็เอาแต่เริ่มงานกับปิดงานเนาะช่วงออกหมายต่อนกบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่ให้น้องเราเบิ่งนะครับ <coughs> ก็มาลุ้นนำกันล่ะครับผมมื้อนี้อาจารย์ว่าจะหมานหรือบ่หมานนะครับผม แต่ว่าไม้ก็ ช่วงนี้ก็นกต่อยากเนาะครับอาจารย์ เห็นอาจารย์ทางอื่นมันโทรมาหาผมก็ว่ามีแต่ต่อยากๆต่อยากมันก็เป็นนำอากาศนำแหละครับ ช่วงนี้นกมันก็จะเข้าคู่ฟักไข่แหน่เลี้ยงลูกแหน่ล่ะครับมันก็บ่คึกปานใด นกต่อขันขึ้นนี่มันก็มาครับแต่ว่ามันบ่ใครลงนะครับผม บางตัวลงมาก็บ่เข้ามาตีมาสู้นะครับผมลงมาก็มา คู่แหน่เทื่อสองเทื่อก็ย่างหนีจากนกต่อไปเลยก็มีนะครับผม จักสิว่าจั่งใดก็ต่อยากนะครับผมจั่งว่า สำหรับคลิปนี้จะแห้วหรือบ่แห้วก็ <coughs> จะเอาลงให้เบิ่งอยู่ดอกครับผมพี่น้อง แม่นแห้วก็สิเอาลงให้เบิ่งอยู่ดอกเพราะญ้อนความคิดฮอดคิดถึงนะครับผม ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินนำเด้อครับผม ช่วยๆกันไปนะครับ ก็ยังคือเก่าล่ะครับก็ฮอด หนึ่งพัน คนเมื่อไหร่เราก็จะแจกนกคือเก่าล่ะครับผมอาจารย์ ก็ช่วยๆกดติดตามให้พวกเรานำเด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้สายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินนำแหน่นะครับ มื้อนี้ก็ไปบายของแล้วแต่เช้าแล้วครับผมเมื่อวานนี้ว่าจะไป ออกหมายต่อนกเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเราเบิ่งก็บ่ได้ไปนะครับผมเนื่องจากงานหลายนะครับผมเมื่อวาน บายของอยู่เบิดมื้อเมื่อวานนี้ <coughs> เดี๋ยวเราก็จะออกหมายแล้วล่ะครับผมอาจารย์ เดี๋ยวถ้าไปลุ้นนำกันนะครับผมว่าจะหมานหรือบ่หมานนะครับผม ไปกันเลยครับผมอาจารย์ ลุยๆครับผม ตอนนี้เราก็มาฮอดหมายแล้วครับผมอาจารย์ นี่ครับ
เหนื่อยจังเลย
เสียงนกขันนกคู่ก็หลายอยู่ครับแต่ว่าบ่รู้ว่าจะมาสู่มาตีมาขามาแกงบ่เนาะครับผมอาจารย์ พู้น
นี่ครับเจอที่มาแล้วครับเจอที่มาแล้ว โอ้เจอที่
นี่จะ เสียงใหญ่ๆนะครับผม เอายอดเพชรเช็คไม้มึงลูก ไม้สวยๆนะครับผม
นี่นี่นี่
แดดก็ ฮ้อนๆนะครับ
นี่สายยาง
นี่บ่
นี่
กูอยู่ข้างหลังเขานี่บ่
เออ
อุ้ย
โอ้ยบ่เดี๋ยวอั่น
มันมาแล้วครับอาจารย์
บ่เดี๋ยวคืนกิ่งมันน่ะ
เดี๋ยว
นี่ครับ นกป่าคันอยู่ในป่ายางข้างหลังนี่ครับใกล้ๆนี่ ได้ยินเสียงสยอดเพชรมาเลยครับ หมูมันมาคือมันนอนอยู่นี่แตะเก่านะครับ โอ้ โอเคครับผมอาจารย์เดี๋ยวไปรอลุ้นกันด้วยครับผมว่าจะมันหรือบ่มันนะครับผม จุดจวดนะครับผม ลักเฮ้ย ลักเอาหมออยู่วะย่ำเมืองเท้าเท้าบริโนเขาลักเอาหมอกับขกนะ
เคียงกันนี่
เขียงก็มีครับ เอาสั่นแล้วครับผมอาจารย์ถ้าใบนกผมสิลักหมอนะครับ ถ้าลุ้นกันนะครับผม ว่าจะได้นกหรือจะได้หมอนะครับผม
กับเหี่ยวเลยครับนะ
จัดไป ครับผมอาจารย์ ไม้นี่ก็โอ้ นกหลายหลายครับ นกหลายแห่งครับผมแต่ว่าหัก ไม่มีตัวเขามาสู่นะครับผม มึงครับสภาพไม้ สวยๆเลยครับ นกหลายไล่ตี ไล่เหียกไล่คู่กันอ้อมทีบอ้อมเดียนนะครับผม หากบ่มีตัวใดเขามารวมมีตัวนึงบินหลงเข้ามา บ่เถียงจักความ แต่ยอดเพชรเรียกใส่คู่ใส่ก็เซย ไปเอามากับ บินนี้อาลาดนะครับผม ลงอยู่บ่ มันคู่สู่บ่ จันทองจันใส่อยู่นี่นะครับ นกหลายแต่ว่าหักบ่สูนะ เขาจะจะเก็บแล้วครับผมอาจารย์ ใหญ่บางไม้นะครับผม ไม่หมานเลยไม่หมานเลย นกหลายครับนกนั่น ตีตะไลขามหัวหยอดเพชรขามไปขามมาสี่เทือหาเทือนะครับผม แต่บ่ยอมเขารวมนะครับ ก็ไปหาอะไรคู่กันอยู่ทั้งขาง กูกากกูกากอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ต้องแฮว ลักแหลกคือบ่แหกมันเห็นเนาะ เป็นแนวนี้เนาะ <coughs> ยอดเพชรทั้งเหียกทั้งคู่ครับ จุดจอยเบิด ตัวนกหลายอีหลีครับนี่ยอมรับว่านกหลายอยู่ ต่อยากเนาะครับผมอาจารย์ ถ้ามันอาจารย์เป็นคือกันบ่ครับ เหนียว แต่ว่าบ่ใจบ่นี่ก็ตีตะไลครับผมพี่น้องตีตะไล ขามไปขามมาสี่เทื่อห้าเทื่อ ลบไปลบมา บ่ยอมมาเขารวมนะครับ หาอะไรคู่กันอยู่ตั้งข้างกูกากูกา ยอดเพชรก็เป็นซักๆอยู่ทางนี้บัดนี้ เขาก็จะย้ายไม้แหละครับผมอาจารย์ ไปทางอื่น แถวนี้บ่คือแล้ว ไม่คือแล้ว เลมโบกินี่นะอาจารย์เตี่ยนะครับ ขันหมูนี่ ปึ๊บ โอ้ย เก็บของเรียบร้อยครับผม นี่นะครับผมนะ ปุ่น อาจารย์เตี่ยก็เก็บ เจ้าเลมโบกินี่เรียบร้อยแล้วเห็นยางมาแล้ว โอ้อาจารย์เตี่ยยางก็จอยก็จอยพุ่น นะครับ เก็บแล้วอยู่กลางจอครับผมอาจารย์เตี่ย โอเคครับผมพี่น้อง ไม้นี่แห้วครับผม เดี๋ยวไปมองไม้ครับผม ลุ้นๆไปน้ำกันครับ ครับผมอาจารย์ นกปลาลงเจ้าแลมโบกินี่ครับผม แลมโบกินี่ เขาตั้งบ่วงมั้
อืม ไปเข้าหัวปีแล้ว
อัดกันยังนะครับ
คือบ่ถือเหี้ย
คือผู้ถือจะเสือ เตะบ่วงหรอบ่ เงียบแล้วนกปลา ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
คือบ่
<coughs> เจ้าของของของ แลมโบกินี่จัดแล้วครับผม เจ้าแลมโบกินี่นะครับ เรียบร้อย แลมโบกินี่จัดนะครับผม
กินแล้วบ่
เรียบร้อยครับ มาเลยครับผมอาจารย์ เสียดายแต่บ่ได้ตั้งกล้องนะครับผม กล้องอยู่กับเจ้ายอดเพชรนะครับผม เจ้าแลมโบกินี่จัดก่อนครับทางนี้ แลมโบกินี่จัดแล้ว พูดพูดไปเอามาจัดเตี้ย
มันก็เป็นน้ำคนใส่แหละครับ
มันก็เกินละนะ นกปลาเสียงหน่อยนะครับผม เรียน เรียนขากหลายจนนกตัวจะคอก็จะตื่นคน เต็มคอครับผมอาจารย์เตี่ยว่าเต็มคอว่าซาน เจ้าแลมโบกินี่จัดนะครับผม จุดจวดนะครับผม โอ้ยเสียดายบริตั้งกล้องให้พี่ให้น้องให้ชมเว้ย แลมโบกินี่ครับตื่นคนมาหัน อาจารย์เตี่ยแล่นจันหด นกกระข้องกับจุดตื่น โอเคครับมา เอาเฉลยสวยๆมาชมเมืองกันนะ โอ้ โอ้งามครับผม เฉลยจะแลมโบกินี่นะครับผม สวยๆเลยครับตัวนี้ นกเสียงกลางลงนะครับผม
เก็บเลย
มันเป็นตัวคู่อ่างอ่างคำหนึ่งมีแมนบ่วะมีอ่างบ่
ก็ยังไม่เสียงหน่อยแค่นี้หรอกมึง
อ่า แลมโบกินี่จัดนะครับ เสียงหน่อย เสียงกลางลง
แม่แม่คู่อ่างมันมีคู่อ่างวะ
เก็บนก อู้ลายแบบงามไหม
เที่ยก็อ่างท่วมหนึ่ง
เออนั่นแหละมันมีตัวหนึ่งอ่างพวก
ลายงามครับผมเจ้าแลมโบกินี่จัดนะครับผมเมื่อกี้ แป๊บเดียวนะครับผมเขามาเทียมแป๊บเดียวบ่ถึงสองนาทีนะครับผม
ว่าอยู่คือจังห้องกากาก อู้คืองามใช่ปะขาวจนพูน บักนี่ละ
ลายแบบงามเนาะ
มันมาแต่ไสเตี่ย
โมโห
นี่เกี่ยวมันอยู่นี่
เนี่ยมัน
โอ้ล่ะ
จุดจวดนะครับ อู้ งามอยู่ครับเป็นนกเสียงกลางลงนะครับกลางลงมาหาหน่อยนะครับ
จังน้อยๆแม่นบ่เหียกอยู่ในลำควายแม่นบ่ก็ก็
อืม เนี่ยสามสี่คำมันก็ลงเลย แลมโบกินี่คู่กากากาเคย
เบื้องล่าง ล่างมาชาน
เออมันต้องมันต้องแนวนี่ล่ะมันจึงใส่ลาดแปนมันอันนั้น
ลานประหาร เอาถุงมาใส่ โอ้ตัวบักไงครับผมพี่น้อง
ใส่ลาดแปนตื่นมื้อนั้นตื่นกล้อง
มีของดีไหม สวยๆน้ำกันนะครับแต่ว่าลายงามครับ
แต่ว่า แต่ว่าเป็นต่อบ่สุดโตเด้อพ่อใหญ่ไม้บัดนี้
แถวนี้บ่
เออ
ห่วยอาจารย์ ไปจากใดกับกิ้งกลางเล็บแก๊บกันเขามาได้เด้อครับผม เพราะว่า
เต็มคอ
นกนกไม้นี่เป็นตัวคนนะพวกเซียน จันทั้งเซียนพเนียดเพิ่นวานะครับผม ตัวนี้งามครับผมเป็นตะเลียงอยู่ ขลมบางๆครับ
บักเจิดหนีขึ้นไปบ่จักเนาะจานเตี้ย บักอ้อมไปพุ่นว่า
มาแป๊บเดียวเองเลย
แม่นไปจ้ะ
บริเที่ยงกันโดนเนี่ย สายมานจัดให้นะครับผมแลมโบกินี่นะครับ
หลอดแถวแล้วครับมันนี่
พิตะเวยตั้งกล่องยังวะ
โอ้มีเสียนซออยู่ตัว
เสียนซอก็มี งามอยู่นกตัวนี้ครับ
นี่
เสียงกลางลงนะครับ
มาบ่โดน <laughs> เสี้ยวหนึ่งคือกัน
อืม
ลงบักคมเพชร ขึ้นมาหากล้องก็ตื่นบาด
เรียบร้อยใส่เสื้อเกาะให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม
หน้าอ้อมเลย
ตัวบักใหญ่บักงามนะครับผม แจกฟรีครับแจกฟรี ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจนะครับผม เป็นเฉลยของเจ้าแลมโบกินีนะครับผม ตันแลนตันแลน
เก็บมาแล้วบ่บักอันนั้น
ตันแลนตันแลนตันแลนจะตันแลนตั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 นลอดเหี่ยวแล้วครับวันนี้
ฮะ อาจารย์ต้อมเก็บมาแล้วบักยอดเพชร
ยอดเพชรยังอยู่ฝุ่นอยู่
โอ้ยไปไปหมาสิย่ำอีก
โอเคครับผมอาจารย์ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ดี เมื่อสักก่อนดอกพี่น้อง ฮ้อนแดดนะครับผมตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับผมพอดีอาจารย์ท่องจันทร์เพิ่นจะไปรับลูกชายเพิ่นออกจากโรงพยาบาลนะครับผม สุดที่เหลือเพิ่นโทรมาบอกนะครับว่าให้ไปรับด่วนเลยว่าซั่นเพิ่นขึ้นฮอดเมียขึ้นฮอดลูกเพิ่นนะครับผมก็เลยจะพากันกลับซะก่อนมื้อนี้เดี๋ยวรอบบ่ายถ้าได้ออกหมายอีกเฮาก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมคือเก่านะครับผม ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเฮาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินนำนี้นะครับผมอาจารย์ พาพี่น้องไว้ หาต่อนกคือเก่าล่ะคลิปก็บ่มีหยังดอกครับผมคลิปพี่บ่าพี่โมง ไปทอถีบทอเรียนไปนี่นะครับผมอาจารย์ กาไผอยากได้อาจารย์ท่านใดอยากได้นกต่อก็เฮามีแบ่งนะครับผมนกต่อ เน้นนกต่อนะครับนกต่อ ไม่ใช่นกฝึกนะครับเป็นนกต่อนะครับผม ไผอยากได้ก็โทรกิ่งกลางกระแลบแก็บกันเข้ามาได้นะครับผมที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก ไปแล้วหกสี่สองหกกระเป็นสามหกนะครับผมสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินนะครับผม โอเคครับผม
ลาพี่ลาน้องไปนี่ละคลิปนี่ละ
สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปณโอกาสนี้นะครับผมสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินก็จะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
จ้าเตี้ย
ับ
ครับผมบ๊ายบายพี่น้องบ่มีคลิป จะได้ลงให้เบิ่งดอก เพราะว่ากล่องไว้ตั้งนะครับผมบ๊ายบายพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับผม
ไปไปพวก พวกคน พวกคนมันเขาสิว่า